ก็ติดตั้งอีกหนึ่งเครื่องนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ติดตั้งกับฝาผนังนะครับ ก็ดีไซน์สวยงามครับ ไม่เกะกะเลยฮะ สวยงามมาก เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็คือได้ทำการทดลองนะฮะ ก็อันนี้จะเป็นเปิดน้ำ น้ำก็คือเป็นเปิดน้ำปกตินะครับ ก็เครื่องกรองนี้ถ้าเราจะใช้น้ำดื่มอะไรนะฮะ เราก็สามารถที่จะ ปรับไปที่ตรงนี้เลยฮะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น หยดน้ำใสๆตรงนี้นะครับ ใช่เลยฮะ ตรงนี้ก็สามารถ ดื่มน้ำได้เลยนะครับ ของน้ำสามารถรองน้ำดื่มได้เลย ตัวนี้เป็นน้ำสะอาดนะครับ เป็นน้ำแร่ นะฮะ เมื่อเราปรับหัวเบี่ยงน้ำปุ๊บนะครับ น้ำก็จะวนเข้าเข้าสู่ระบบ เข้าเครื่องกรองตัวนี้ ใช่เลยครับ นี่เลยครับ พอเข้าเครื่องกรองปุ๊บจะสังเกตเห็นว่ามีน้ำหยดนะฮะ มีหยดน้ำที่ทำการ ผ่านเข้าไป กรองนะฮะ แล้วก็ออกมาตรงนี้ นี่เลยครับ ก็สามารถดื่มได้แล้ว สะอาดสะดวกสบายครับ เมื่อเรา ไม่ต้องการที่จะกรองน้ำต้องการที่ใช้น้ำทั่วไปนะครับ เราก็ปรับหัวเบี่ยงตรงนี้นะครับ หัวเบี่ยงตรงนี้ก็มีอีก ทั้งหมดสามระบบนะครับ ระบบกรอง ระบบตรงนี้ก็สามารถล้างแก้ว หรือว่าจะล้างผักผลไม้นะฮะก็สามารถปรับได้เลยนะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ เครื่องตัวนี้ อีสปริง นะฮะ รับประกันคุณภาพนะครับผม ตัวนี้อายุการใช้งานเนี่ยรับประกันอยู่สิบปีนะฮะ ส่วนไส้กรองก็สามารถที่จะ ใช้ได้ถึง ห้าพัน ลิตรนะฮะ เฉลี่ยแล้วตกลิตรละบาทนิดๆเองนะครับ ได้ดื่มน้ำแร่สะอาดด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ